จุดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของ ที่ดินนะครับ จะมี ต้นมะขาม มะขามเทศ แล้วก็ต้นมะม่วง หน้ากว้างของที่ก็จะอยู่ ประมาณสามร้อยเมตร ถือว่าหน้ากว้างมาก ถนนก็เป็นถนนลาดยางนะครับ แบบสองเลน เนื้อที่ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดไร่ สองงาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา มีไผ่ด้วยนะครับ จะมีในสวนจะมีไม้ยืนต้นก็จะมี ประดู่ ยาง แล้วก็ต้นสัก ส่วนต้นสัก จะอยู่ขอบบ่อนะครับ ในท้าย ที่ด้านขวา ถ้าหันหน้าเข้าหาที่แล้ว บ่อจะอยู่ทางด้านขวาของที่สองบ่อติดกัน ซึ่งดินที่ขุดออกไป จะทางนู้น ที่จะเป็นบ่อนะครับ อยู่ทางไกลนู้น อยู่มุมขวา หันหน้าเข้าหาที่ ส่วนท้ายที่ก็จะ เหมือนจะเป็นต้นปาล์มทางท้าย ต้นสักจะอยู่รอบบ่อทั้งสองบ่อ แล้วก็ดินที่ขุดบ่อไม่ได้เอาออกไปไหนก็จะอยู่ที่ ขอบบ่อ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ให้ติดต่อมา ตามหมายเลขที่จะให้ไว้ด้านล่างของ คลิปนะครับ พ่อที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินของพ่อผมแล้วก็พ่อ พ่อผมเขาขายอยู่ที่สิบสองล้านนะครับ ต่อรองราคาได้ หากต้องการภาพ หรือข้อมูลอื่นๆหรือต้องการมาดูที่ก็ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ด้านล่างของคลิปก็จะทิ้ง ไลน์ แอดไว้ ให้ติดต่อมาได้ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์แอด เดี๋ยวเราไปเดินเดินไปดูทางนี้อันนี้เดินมานี่เป็น ด้านหน้าของที่นะครับ จากทางนู้น จากที่เริ่มมา ดูต้นไม้ใหญ่ มีหลายต้นนะครับ โตแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปอีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกมุมหนึ่งของที่ ว่ามันกว้างขนาดไหนนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็ สวนนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับก็ทำกล้วยมา แล้วก็ได้โละไปหมดแล้ว ก็เลยได้ลง ไม้ใหญ่ไว้ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามาถ่ายตอนเที่ยง แหมกำลังมืดกำลังร้อนดีจังเลย ผมไม่แน่ใจว่านี่มันคือต้นปาล์มหรือเปล่านะ ก็ มีต้นมะพร้าวต้นปาล์ม ที่ยังพอ ที่ยังไม่ตายนะครับ ตรงนั้นนะครับ เหมือนต้นตาลนะนะ ที่ท้ายที่ ถนนก็เพิ่งจะลาดยางไปได้มา ได้ไม่นาน ก่อนนี้ก็เป็นลูกรังนะครับ แล้วก็ได้ขยาย ได้ลาดยาง เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันว่า ด้านท้าย ด้านอีกมุมหนึ่งของที่ ที่บอกว่าหน้ากว้างสาม ประมาณสามร้อยเมตรเนี่ย อยู่ตรงไหนนะครับ นั่น จะเห็นต้นตาลสูง ตรงนั้นจะเป็นเขต ที่ ถ้าเอาตามโฉนดนะครับตรงนี้จะเหมือนเป็นถนนหลัก จะเป็นถนนหลักแล้วก็ จะมีทางสาธารณประโยชน์ คือ ที่จะติดทางสาธารณประโยชน์ก็คือด้านหลัง ด้านขวาด้านข้างด้านขวาเมื่อหันหน้าเข้าหาที่นะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือติดถนนสาม มีจะติดทางสาธารณประโยชน์ในสามด้าน ที่จะอยู่ ห่างจาก โรงพยาบาล บางกระทุ่มประมาณสองกิโล ห่างจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบางกระทุ่มสองกิโล จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอบางกระทุ่มอำเภอแห่งใหม่ก็จะประมาณสามกิโล จะห่างจาก สถานีรถไฟสถานีตำรวจและตลาดนะครับก็ประมาณห้ากิโล จะ แยกเข้าจะแยกเข้ามาจากถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่นะครับ เข้ามาทางโรงเรียนยางโทน จากปากทางเข้ามานี่ก็จะประมาณสัก หนึ่งจุดห้า กิโล ก็จะถึงที่นะครับ ขับตรงมาเรื่อยๆที่จะอยู่ทางซ้ายมือ เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกมุมหนึ่ง ของที่ เนี่ยยังมีกล้วยหลงเหลืออยู่ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ เป็นที่ของพ่อผมพ่อผมต้องการขาย ในราคาสิบสองล้าน เนื้อที่อยู่ที่ยี่สิบแปดไร่สองงานยี่สิบเอ็ดตารางวา ตรงนั้นจะเป็นบ่อสองบ่อนะครับที่ มีปลูกสับอยู่รอบบ่อ ทั้งสองบ่อเลย หากใครสนใจก็ติดต่อมาตาม หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่จะให้ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแนว สุด ที่จะสุดที่ แล้วก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์ ในอนาคตนะครับและตามโฉนด หากท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจในที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด ไร่ สอง งาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา ราคาอยู่ที่ สิบสอง ล้าน สามารถต่อรองได้นะครับ ก็ให้ติดต่อมาที่หมายเลขที่จะให้ไว้ด้านล่างของคลิป แล้วก็หรือจะขอดูข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางไลน์ก็จะเดี๋ยวจะทิ้ง ไลน์ไว้ด้านล่างด้วย สำหรับวันนี้ หากท่านผู้ชมท่านใด ต้องการ ทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกับผมต้า HATTHAPONG ใน HTPCHANNEL ได้ใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ